สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ 5 มีนาคม 2568 ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางของวันที่ 6 มีนาคม 2568 นะครับ เริ่มวันที่ 6 มีนาคมนะครับ เลขราชจะตัดหุ้นรอบโลกออกนะครับ จะลงให้เฉพาะฮานอยมัดรวมฮานอยนะครับ แค่ 15 คู่เจาะนะครับผม นะครับผม ที่เลขราชทำมัดรวมหุ้นรอบโลกให้ไว้นะครับผม นะครับก็มี FC นะครับหลายๆท่านนะครับผมนำไปใช้งานนะครับผม แต่ก็เป็นห่วงนะครับผมเป็นห่วงเรื่องของ FC ที่ไม่ได้ใช้งานเรื่องหุ้นรอบโลกนะครับจะสับสนนะครับผมจะสับสนนะครับจึงแจ้งให้ทราบนะครับ ใน 15 คู่นี้นะครับผมก็นะครับ น้อยตัวแล้วนะครับผมก็ขอให้มีโชคมีชัยขอให้ช่องเลขนาคราชนะครับผม นำตัวเลขมาแสดงมาให้ FC ได้ชมนะครับเป็นแนวทาง ให้มีโชคมีลาภนะครับผมทุกๆวันนะครับผมแต่ใน 15 ชุดนี้ครับทำยังไงครับผมเวลาในการพูดในการทำคลิปถึงจะผ่าน 8 นาทีขึ้นไปถึง 10 นาทีนะครับผม ถึงได้เอาเพิ่มหุ้นรอบโลกเข้ามานะครับผมเพื่อจะทำเวลาให้มันผ่านกฎกติกาของเขานะครับ ลำพังเขียน 15 คู่เจาะนั้นแป๊บเดียวนะครับผมนะครับ FC นะครับ FC หรือท่านผู้ชมที่เข้ามาเห็นคลิปมาฟังคลิปนะครับผม ก็อยากให้เข้าใจด้วยครับผมว่าเหตุผลที่ต้องทำเวลาเพราะว่ามันเป็นกฎกติกาของ YouTube นะครับผมนะครับ ถ้าเราไม่ทำตามนั้นนะครับมันก็นอกเหนือจากกฎของเขานะครับ เมื่อนอกเหนือจากกฎของเขาก็ไม่มีผลอะไรนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมเลขราชก็ยังไม่ผ่านกฎกติกาของ YouTube ใดๆเลยเหมือนกันนะครับผม นะครับฮานอยของเลขนาคราชนะครับผม2 ปีนะครับหลุดแค่ 4 วันนะครับผม นะครับผม และทุกๆวัน FC ก็ที่ติดตามที่เห็นก็จะเห็นอยู่แล้วครับเข้าทุกวันนะครับผม มากน้อยยังไงนะก็ไปดูกันเองนะครับผมนะครับผมเลขราชก็นะครับ พูดให้ฟังนะครับอย่างวันนี้ก็นะครับผมก็เข้าไปทั้งหมด9 8 คู่เจาะ9 คู่เจาะนะครับ เข้าที่คู่เน้นไป3คู่เน้นด้วยนะครับผม นะครับ ก็มีเข้าน้อยบ้างมากบ้างแต่ดีกว่าหลุดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวรูดตัวเน้นอะไรต่างเข้าทุกวันนะครับผม นะครับ ก็อยากจะขอความเห็นใจด้วยนะครับผมจาก FC หรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม นะครับ ว่าทำไมถึงต้อง ใช้เวลานานนะครับ แต่ตัวเราเองนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง กลับไม่ฟังนะครับไม่ฟังหรือไม่เห็นใจคนทำเลยนะครับผมทำคลิปให้ชมให้เป็นแนวทางเลยนะครับ การที่รับชมนะครับ ในการเวลานะครับ รับชมนั้นนะครับหนึ่งเราได้ประโยชน์นะครับแก่ตนเองคือมีความรู้ ทำสถิติในการทำตัวเลขนะครับว่าควรจะมาเป็นใดใช่หรือเปล่าเห็นดีด้วยหรือเปล่านะครับ ประการที่2นะครับผมทางช่องก็นะครับผม จะได้มีเวลาในการรับชมซึ่งเป็นกฎกติกาของ YouTube นะครับ ซึ่งใดๆก็ตามครับผมนะครับ ถ้าเราไม่พึ่งพาอาศัยกันแล้วนะครับผมมีแต่อยากได้นะครับในความอยากได้อยากมีเหล่านั้นนะครับเขาเรียกว่าความโลภนะครับผม นะครับผม ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายคนทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ความโลภเหล่านั้นนะครับถ้าเราลดความโลภลงบ้างแล้วกลับมาฟังที่เลขราชพูดก็จะเข้าใจนะครับว่าเป็นเพราะเหตุใดนะครับ ก็มาดูต่อครับผมนะครับผลสรุป นะครับต่อไปก็จะเหลือแค่มัดรวมฮานอยนะครับ รูด1กับ5ไว้ที่หุ้นรอบโลกนะครับเข้า1กี่ครั้งครับ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งครับ รูด5ครับผม1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งครับผม ครับผม ก็เสียโอกาสไปอย่างนี้นะครับผมนะ FC ที่เขากดติดตามอยู่เขาก็ไม่ได้เห็นนะครับหุ้นรอบโลกนะครับ มาดูครับส่วนมัดรวมฮานอยนะครับผม วางรูดไปที่8กับ7ครับผม เข้า8 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งนะครับ เข้ารูด8 5ครั้งนะครับ7ครับผม นะครับ7มา1ครั้งนะครับผม เท่ากับเข้ารูดไปทั้งหมด6ครั้งครับ นะครับ FC ทีนี้เรามาดูผลครับผมของฮานอยเฉพาะกิจนะครับตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับ FC ไป จดเอานะครับฮานอยอะไรบ้างนะครับใช้ตรงนี้นะครับ ต่อไปจะเน้นให้ตรงนี้นะครับจะออกแค่ตรงนี้ นะครับ ตระกูลฮานอยทั้งหมดนะครับผมนะครับเลขราชทำสถิติให้ดูแค่5ฮานอยนี้นะครับ มาดูผลครับ เฉพาะกิจผลที่ออก738 55 เข้าไปที่คู่เจาะคู่เน้น 3883 บนนะครับผม เข้าไปที่ 55 คือตัวรูดนะครับกันไว้แล้วเบิ้ลนะครับผมนะครับ เข้า 55 นะครับ ก็ดีใจด้วยครับ FC เข้าคู่เจาะคู่เน้นนะครับ กาชาดครับผมผลที่ออก 81899 ครับผมก็ไปเข้า 18 นะครับผม ในหุ้นรอบโลกนะครับผม เข้าบนนะครับ ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 94375 ก็ไปเข้าคู่เจาะคู่เน้น 43 นะครับผมบนนะครับ แล้วก็ไปเข้า 5775 นะครับหุ้นรอบโลกตรงนี้นะครับล่าง นะครับ ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก 997 นะครับผม 81 นะครับผม ก็ไปเข้านะครับผม 8118 หุ้นรอบโลก ล่างนะครับ VIP ผลที่ออกครับผม 186 81 ครับผม ก็ไปเข้า 86 คู่เน้นคู่เจาะนะครับผมบนนะครับ แล้วก็ไปเข้า 81 อีกแล้วนะครับผม 8118 อีกแล้วนะครับ 8118 มา 3 ครั้งนะครับผมนะครับ สรุปแล้วนะครับผม นะครับฮานอย 5 ฮานอยนี้นะครับผมเข้าคู่เจาะเข้าไปทั้งหมด 8 คู่เจาะนะครับผม เข้าคู่เจาะคู่เน้นในส่วนของฮานอย 3 คู่เจาะนะครับคือ 86 83 และ 43 ครับผมดีใจด้วยนะครับ FC นะครับสำหรับท่านที่ ใส่ใจนะครับใส่ใจแล้วก็มีสติ นะครับนำไปวิเคราะห์แล้วก็ตามเลขราชกับอาจารย์ให้รวยนะครับผมนะครับในทุกๆวัน นะครับ ให้ย้อนดูครับผมย้อนดูแล้วก็พิจารณาว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าที่เลขราชพูดนะครับ ถ้าตัวเลขของเลขราช กับของอาจารย์ให้รวยไม่เข้าเลขราชจะไม่พูดเลยนะครับ ที่พูดก็เป็นประโยชน์กับ FC กับท่านผู้ชมเองนะครับผมนะครับ มาดูต่อนะครับเลขราชวางอะไรไว้ให้นะครับวันที่ 6 นะครับ เลขนาคราช นะครับผม วันที่นะครับผม 6 มีนาคม 68 นะครับผม ครับ ผม ครับผมก็มาดูครับมัดรวมครับผม มัดรวมฮานอยนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเลขล่างก็ต้องดึงเวลาให้มันเข้าไปตามกฎกติกาของ YouTube เขานะครับผม นะครับ เลขราชวางรูดไว้นะครับผม นะครับ วางรูดไว้ที่3กับ4นะครับผม ครับ ก็มี90 91 92 93 94ครับ 01 02 03 04 12 13 14 23 24 34ครับ นะครับ มีช่องว่างแล้วนะครับเลขละอาจจะมาใส่ฮานอยอาเซียนฮานอย HD ฮานอยอะไรต่างๆอาจจะใส่เพิ่มนะครับจะได้เช็ค15คู่นี้เข้าเท่าไหร่นะครับผม นะครับแต่วันนี้จะเอาแค่5นอยนี้ก่อนนะครับผม นะครับลงแค่5นอยนะครับผม แต่จะเขียนเพิ่มทีหลังนะครับเช็คดูของวันพรุ่งนี้นะครับผมว่า เข้ากี่ครั้งนะครับ FC แต่ถ้าเลขราชมีเวลาก็จะทำนะครับถ้าไม่มีเวลาก็เอาแค่5หน่อยนี้ ที่เหลือ FC ก็ไปทำสติเองนะครับ นะครับ เลขราชคงไม่เน้นให้นะครับผมเพราะให้รูดไปแล้วนะครับ ให้รูดไปแล้วก็คงเห็นแล้วนะครับผม นะครับรูด3กับ4ตรงไหนมี3มี4ก็ FC ก็ นะครับ เดี๋ยวก็ไม่เข้าใจอีกนะครับเอาตามนี้นะครับ นะครับผม นะครับ ก็เหลือ 3 4 2 4 1 3 นะครับ ที่มาเน้นให้นะครับ เน้นให้ 6 คู่นะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับ FC นะครับผม ท้ายนี้นะครับผมเลขราชก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม สวัสดีครับ